พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 6 สุขศึกษาและพลศึกษา
การประเมินทักษะการเล่นของตนเอง เพื่อพัฒนาศักยภาพในการเล่นกีฬา การประเมินทักษะการเล่นกีฬาของตนเอง มีจุดประสงค์สำหรับตรวจสอบพัฒนาการและหาข้อบกพร่อง เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาศักยภาพการเล่นกีฬาของตนเอง เช่น การประเมินทักษะกีฬาตะกร้อ โดยทำการทดสอบเดาะลูกตะกร้อก่อนการฝึก ภายในเวลา 3 นาที แล้วจดบันทึกจำนวนครั้งที่สามารถทำได้ เมื่อได้ทำการฝึกฝนทักษะที่ถูกต้องอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 3-4 สัปดาห์ จึงทำการทดสอบเดาะลูกตะกร้ออีกครั้ง และบันทึกจำนวนครั้งที่สามารถทำได้ในครั้งนี้ แล้วนำผลไปเปรียบเทียบกับการทดสอบในครั้งแรก ถ้าหากผลการประเมินในครั้งนี้ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ ผู้เล่นต้องตั้งใจฝึกฝนทักษะที่ถูกต้องมากขึ้นนะครับ